เมื่อสาวสวยคนหนึ่งต้องอยู่คนเดียวบนโลกที่เต็มไปด้วยมลพิษที่เพียงแค่หายใจเข้าไปแค่ครั้งเดียวก็ถึงกับตายได้แล้วเธอเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงในขณะที่ทุกคนบนโลกเนี่ยอพยพไปที่ดาวดวงอื่นกันหมดแล้ว ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า io last on earth ได้เลยครับ ในตอนนี้โลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วยมลพิษที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึงขนาดที่ต้นไม้ใบหญ้าและสิ่งมีชีวิตทุกอย่างไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝีมือของมนุษย์หรือเพราะโลกเนี่ยต้องการรักษาตัวเองเลยขับไล่มนุษย์ออกไปกันแน่แต่นั่นเนี่ยก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์นี้เอาไว้โดยการอพยพมนุษย์ที่เหลือรอดทุกคนบนโลกไปอาศัยบนดาวเคราะห์ดวงอื่นโดยที่ยังมีแซมลูกสาวของนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังอาศัยอยู่บนโลกใบนี้เพียงคนเดียวครับและเธอเนี่ยก็เชื่อว่าทุกสิ่งมีชีวิตรวมถึงมนุษย์เราเนี่ยสามารถปรับตัวแล้วก็อาศัยอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยมลพิษนี้ได้ และในขณะนี้แซมเนี่ยออกสำรวจสิ่งมีชีวิตที่เหลือรอดอยู่ในเขตอันตรายอยู่ครับโดยที่เธอเนี่ยจะจุดไฟแช็กเพื่อเช็คสีไฟหากไฟเนี่ยเป็นเป็นสีม่วงแสดงว่าอากาศรอบตัวเธอเนี่ยเต็มไปด้วยพิษและเธอเนี่ยยังเช็คน้ำที่นองอยู่บนพื้นซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเนี่ยก็มีพิษอยู่มากเหมือนกันแต่เธอเนี่ยก็ได้เจอกับจิงโจ้น้ำที่ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นนะครับแซมเนี่ยก็ได้เดินไปเห็นโปสเตอร์ภาพของเฮเลนหญิงสาวที่เป็นชนวนเหตุให้เมืองทรอยเนี่ยต้องล่มสลายเข้าเธอเนี่ยก็เลยอยากไปดูภาพวาดของจริงที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่อยู่ห่างจากที่นี่ไปเป็นวันๆครับแต่เธอเนี่ยก็อยากไปดูให้เห็นกับตาตัวเองอยู่ดี แต่แล้วนะครับเมื่อเธอเนี่ยได้เดินออกมาจากตึกก็ได้พบว่าต้นไม้เนี่ยกำลังเปลี่ยนสีเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ทันใดนั้นเองสัญญาณเตือนภัยว่าถังออกซิเจนเนี่ยกำลังหมดก็ได้ดังขึ้นแซมเนี่ยก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่รถเพื่อเปลี่ยนถังออกซิเจนใหม่ในทันทีก่อนที่เธอเนี่ยครับจะรีบขับรถตรงกลับบ้านบนเนินเขาไป และในระหว่างทางที่แซมเนี่ยกำลังกลับบ้านเธอเนี่ยก็ได้เห็นหมอกพิษที่ปกคลุมอยู่ด้านล่างเหมือนกับทะเลหมอกครับแต่ต่างกันตรงที่หมอกนี้เนี่ยมันถึงตายได้เลยทีเดียว และเมื่อถึงบ้านนะครับแซมเนี่ยก็ได้ชำระร่างกายเอาพิษออกจากชุดป้องกันจนหมดจดแล้วก็ถอดชุดป้องกันพิษกับหน้ากากออกเพื่อหายใจเป็นปกติภายในบ้านถึงแม้ว่าบนเนินเขาเธอเนี่ยจะสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนปกติแต่ก็ยังมีพิษเจือจางอยู่บ้างเล็กน้อยครับบางครั้งเนี่ยเธอก็เลยต้องใช้สายออกซิเจนช่วยหายใจด้วย และภายในบ้านหลังนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับศูนย์วิจัยที่พ่อของเธอเนี่ยทิ้งเอาไว้ให้และแซมเนี่ยก็พร้อมจะสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อเธอเนี่ยก็เลยใช้ศูนย์วิจัยแห่งนี้เป็นที่พักพิงถาวรอีกทั้งเธอเนี่ยยังมีแฟนที่อยู่ห่างไกลไปหลายล้านกิโลบนดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่ผู้คนเนี่ยย้ายไปอยู่อาศัยและเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าอีลอนเป็นนักวิศวกรของทีมบนดวงดาวใหม่นั่นเองครับโดยที่เธอกับเขาเนี่ยมักจะส่งข้อความหากันอยู่เป็นประจำจนเกิดเป็นความรักขึ้นมา และในทุกๆวันแซมเนี่ยจะดูแลผึ้งที่พ่อของเธอเนี่ยเลี้ยงเอาไว้ก่อนจากไปมันเนี่ยช่วยให้เธอมีชีวิตรอดมาได้อย่างทุกวันนี้อย่างการที่มันเนี่ยผสมเกสรพืชแล้วก็ให้น้ำผึ้งกับเธออีกวันนี้นะครับเธอเนี่ยก็เลยเอาผึ้งที่เธอเลี้ยงไว้มาทดสอบดูว่ามันเนี่ยปรับตัวเข้ากับสารพิษในอากาศได้ไหมแต่ก็ไม่ครับผึ้งเนี่ยตายลงทันทีหลังจากที่เธอเนี่ยพ่นสารพิษเข้าไป และหลังจากนั้นแซมเนี่ยก็ได้ mark ตำแหน่งบนแผนที่อันตรายที่เธอเนี่ยไปมาแล้วและสถานที่ต่อไปที่จะไปก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะแต่มันเนี่ยก็อยู่ไกลมากถึงขนาดที่เธอเนี่ยจำเป็นต้องนอนค้างคืนที่นั่น และต่อมาแซมเนี่ยก็ได้เปิดเทปเสียงของพ่อเธอในคลื่นความถี่วิทยุที่เธอเนี่ยทำเป็นประจำครับเพื่อให้ผู้คนที่ยังรอดอยู่มีความหวังขึ้นมาเหมือนกับเธอที่ยังคงมีความหวังในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นั่นเอง ต่อจากนั้นนะครับแซมเนี่ยก็ได้ไปเก็บเกี่ยวผักผลไม้ที่เธอเนี่ยปลูกเอาไว้แล้วก็มาทำอาหารกินแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติเพื่อการอยู่รอดและก็ทดลองสารพิษต่างๆนานากับร่างกายของเธอเองเพื่อดูว่าร่างกายเนี่ยปรับตัวได้หรือยังครับ และในวันต่อมาแซมเนี่ยก็ได้รับข้อความจากอีลอนที่เขียนเอาไว้ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังค้นพบดาวดวงใหม่ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับโลกแต่ใช้เวลาเป็นสิบปีถึงจะไปถึงแต่จู่ๆนะครับคอมของเธอเนี่ยก็ดับลงไปต่อหน้าต่อตา ฝ่ายแซมเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินทางไปยังห้องสมุดเพื่อเอาคอมกับหนังสือที่สนใจเนี่ยกลับบ้านไปครับและในขณะนั้นเองเธอเนี่ยก็ได้เห็นพายุฝนที่กำลังพัดผ่านไปทางบ้านของเธอทำให้เธอเนี่ยต้องรีบขับรถกลับบ้านไปทันทีแต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ไปไม่ทันข้าวของภายในบ้านที่เธอสร้างเอาไว้และการทดลองต่างๆเนี่ยเสียหายอย่างหนักอีกทั้งพายุฝนเนี่ยยังพัดสารพิษในอากาศที่อยู่ด้านล่างเนี่ยขึ้นมาด้วยครับคืนนี้เนี่ยแซมก็เลยต้องนอนทั้งๆที่ยังสวมหน้ากากออกซิเจนที่แสนจะอึดอัดไป แต่ว่ายังไงก็ตามแซมเนี่ยก็ยังพยายามติดต่อกับอีลอนแฟนหนุ่มของเธออยู่ดีเขานะครับส่งข้อความมาหาเธออีกครั้งเพื่อบอกเธอว่ากระสวยอวกาศลำสุดท้ายจะออกจากโลกในอีกสี่วันเขาเนี่ยอยากให้เธอขึ้นมันมาแล้วก็มาหาเขาเพื่อมาอยู่ด้วยกันแต่แซมเนี่ยก็ยังลังเลที่จะไปจากโลกอยู่ดีครับ และแล้วในระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังหลับอยู่นั่นเองเธอเนี่ยก็ได้ฝันถึงชายทะเลที่มีคลื่นเนี่ยซัดเป็นระลอกโดยที่เธอเนี่ยไม่ต้องใส่หน้ากากกันพิษทำให้เธอเนี่ยมีความสุขกับฝันนี้มากเพราะเธอเนี่ยไม่เคยไปทะเลเลยสักครั้งในชีวิตครับ และในรุ่งเช้าแซมเนี่ยก็ได้เผลอถอดหน้ากากออกทำให้เธอรู้สึกตัวว่าตอนนี้เนี่ยพิษมันหายไปแล้วแต่เธอเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีว่าพิษเนี่ยมันหายไปหรือเพราะร่างกายของเธอเนี่ยปรับตัวได้แล้วกันแน่ ต่อจากนั้นนะครับแซมเนี่ยก็ได้รีบวิ่งออกไปดูด้านนอกว่าพายุเนี่ยทำความเสียหายให้เธอไว้แค่ไหนซึ่งหลังผึ้งที่เธอเลี้ยงเอาไว้ก็ไม่เหลือผึ้งที่ยังมีชีวิตรอดอีกต่อไปแล้วทำเอาเธอเนี่ยกรีดร้องออกมาสุดเสียงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำเอาไว้มันสลายหายไปหมดภายในคืนเดียวแถมโรงเพาะปลูกของเธอเนี่ยก็พังไปด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นแซมเนี่ยก็เลยเขียนข้อความเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อีลอนฟังซึ่งแซมเนี่ยก็บอกกับเขาว่าฉันเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปที่กระสวยอวกาศได้ทันเพราะมันเนี่ยอยู่ไกลมากเลยขนเอาถังออกซิเจนที่มีอยู่ไปกับรถคันเล็กของเธอไม่ได้ และในขณะที่เธอเนี่ยกำลังมองดูเศษซากความเสียหายจากพายุอยู่นั่นเองจู่ๆเนี่ยก็มีบอลลูนลอยลงมาอยู่ด้านหน้าของเธอแล้วไมก้าคนที่ขับบอลลูนเนี่ยก็เดินออกมาถามแซมว่าด็อกเตอร์วอลเดนอยู่ที่ไหน ซึ่งเขาเนี่ยไม่รู้ว่าด็อกเตอร์วอลเดนเป็นพ่อของแซมครับเธอเนี่ยก็เลยดูท่าทีของไมก้าแล้วก็บอกกับเขาไปว่า ด็อกเตอร์วอลเดนออกไปสำรวจนอกพื้นที่อีกไม่นานก็คงกลับมาฉันเนี่ยเป็นผู้ช่วยของเขา และหลังจากนั้นแซมเนี่ยก็ได้เอาผักผลไม้สดมาให้ไมก้ากินทำเอาเขาเนี่ยประหลาดใจเป็นอย่างมากที่ยังมีผักสดๆหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้เขาเนี่ยก็เลยกินมันเข้าไปอย่างไวเลยครับก่อนที่แซมเนี่ยจะถามไมก้าถึงเรื่องที่ทะเลเนี่ยยังเป็นยังไงยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ไหมหรือยังมีใครเนี่ยรอดชีวิตอีกไหมแต่ไมก้าเนี่ยก็ตอบแซมกลับมาว่าไม่รู้ฉันเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่เจอสิ่งมีชีวิตไหนอีกเลย และจากนั้นแซมเนี่ยก็ได้เปิดเทปเสียงของพ่อในคลื่นวิทยุอีกครั้งครับทำให้ไมก้าเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่เขาได้ยินอยู่ทุกวันไม่ใช่เสียงรายการสดแต่เป็นจากเทปเสียงเก่าๆนั่นเองเขาเนี่ยก็เลยช็อกไปสักพักเพราะเหมือนถูกหลอกให้หลงเชื่อมาตลอดครับ จนกระทั่งผ่านไปสองวันแล้วไมก้าเนี่ยก็เริ่มเอะใจที่ด็อกเตอร์วอร์เดนเนี่ยยังไม่กลับมาสักทีแซมเนี่ยก็เลยได้แต่ตอบเลี่ยงคำถามไมก้าไปว่าบางทีเนี่ยด็อกเตอร์ก็ไปหลายวันไม่นานเนี่ยก็คงกลับมาแล้ว ซึ่งระหว่างที่ไมก้าเนี่ยได้อยู่กับแซมเขาเนี่ยก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้แซมเป็นอย่างมากเพราะเธอเนี่ยให้ไมก้าช่วยซ่อมแซมข้าวของต่างๆที่พายุเนี่ยทำพังเอาไว้และทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆกันไปมาจนแซมเนี่ยรู้สึกดีที่ได้พูดกับใครบ้างนอกจากการส่งข้อความในคอมครับแล้วเธอเนี่ยก็ได้บอกความจริงให้ไมก้าได้ฟังว่าด็อกเตอร์วอร์เดนเนี่ยเป็นพ่อของเธอเองแรกๆเนี่ยไมก้าก็ไม่เชื่อแต่หลังๆเนี่ยเขาก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแล้วก็เชื่อในสิ่งที่แซมบอกเขา และหลังจากนั้นแซมเนี่ยก็เลยเปิดคลิปการทดลองของเธอกับพ่อให้ไมก้าดูมันนะครับเป็นคลิปการทดลองให้หมูที่เธอเลี้ยงไว้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางอากาศที่เป็นพิษแล้วมันเนี่ยก็มีชีวิตอยู่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็สร้างความหวังให้กับเธอและพ่อเป็นอย่างมาก และในเช้าวันต่อมาไมก้าเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดที่ด็อกเตอร์ออกไปสำรวจนานเกินไปเขาเนี่ยก็เลยพังประตูห้องของพ่อแซมที่แซมเนี่ยเคยบอกเขาเอาไว้ และเมื่อไมก้าเนี่ยครับได้พังประตูเข้าไปก็ได้พบว่าภายในห้องเนี่ยมีแต่ฝุ่นหนาจับไปทุกอนูของห้องและนั่นเนี่ยก็เพราะว่าไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้นานมากแล้วแซมเนี่ยก็เลยพาไมก้าไปดูหลุมฝังศพของพ่อและแม่ของเธอทำให้ไมก้าเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าแซมเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาตลอดเขาเนี่ยครับก็เลยตั้งใจจะพาแซมขึ้นบอลลูนของเขาเพื่อไปยังกระสวยอวกาศด้วยกันแต่แค่พวกเขาเนี่ยยังไปตอนนี้ไม่ได้เพราะต้องรอลมเปลี่ยนทิศซะก่อน และหลังจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้เตรียมเสบียงเพื่อออกเดินทางกันแล้วไมก้าเนี่ยก็ได้ไปเจอเข้ากับผึ้งตัวหนึ่งที่เพิ่งฟักออกมาจากรังแล้วก็ยังมีชีวิตรอดอยู่แซมเนี่ยก็เลยบอกไมก้าว่าผึ้งตัวนี้เนี่ยจะเป็นนางพญาในอนาคตแต่มันเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเราเนี่ยกำลังจะไปจากโลกใบนี้ เธอเนี่ยครับก็เลยปล่อยผึ้งตัวนั้นออกไปสู่โลกภายนอกในทันที และต่อมาแซมเนี่ยก็ได้รับข้อความจากอีลอนเขานะครับบอกกับเธอว่าตอนนี้เนี่ยกำลังสมัครเป็นทีมสำรวจไปค้นหาดาวดวงใหม่ซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้เขาติดต่อสื่อสารกับแซมไม่ได้อีกและถึงแม้ว่าแซมเนี่ยจะขึ้นกระสวยอวกาศไปหาเขาก็ไม่มีทางได้อยู่ด้วยกันครับทำเอาแซมเนี่ยเจ็บปวดใจเป็นอย่างมากที่ไม่ว่าจะทำยังไงเธอเนี่ยก็ไม่มีวันได้อยู่กับอีลอนคนที่เธอรักอยู่ดี และพอตกเย็นไมก้าเนี่ยก็ได้ทำอาหารเย็นจากวัตถุดิบที่มีอยู่ให้แซมได้กินซึ่งมันเนี่ยก็ช่วยเยียวยาจิตใจเธอเป็นอย่างมากจนเธอเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็อยากมีอะไรกับเขาครับ และหลังจากนั้นแซมเนี่ยก็เลยเข้าไปอาบน้ำแล้วก็โชว์เนื้อหนังแบบวับวับแวมแวมให้ไมก้าได้ดูทีแรกเนี่ยไมก้าก็ทำเป็นหลบตาไม่มองครับแต่ด้วยความเป็นชายทำให้เขาเนี่ยไม่อาจละสายตาไปจากผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขาได้คืนนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เลยสวีทกันทั้งคืนอย่างอิ่มหนำสำราญ และในเช้าวันต่อมาไมก้าเนี่ยก็ได้ออกไปดูทิศทางลมอีกครั้งแต่ลมเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนทิศสักทีเวลาที่กระสวยจะออกเนี่ยก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วเขาเนี่ยก็เลยโมโหมากจนทุบขวดแก้วเนี่ยแตกไปเลยแต่แซมเนี่ยก็ได้เข้ามาปลอบไมก้าให้ใจเย็นลงด้วยการพูดว่า เดี๋ยวลมเนี่ยก็เปลี่ยนทิศแล้วเชื่อฉันสิ และพอคำพูดของแซมนะครับก็ทำให้ไมก้าเนี่ยใจเย็นลงก่อนจะเล่าเรื่องภรรยาของเขาที่เสียไปแล้วให้แซมได้ฟังว่า ฉันเนี่ยเคยมีภรรยาที่ป่วยหนักอยู่และอาหารเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วฉันเนี่ยก็เลยเลือกที่จะซ่อนอาหารเอาไว้เพราะไม่ว่ายังไงเธอเนี่ยก็จะตายอยู่ดีฉันเนี่ยรู้สึกผิดต่อเธอมากมันเหมือนว่าฉันเนี่ยเป็นคนทำให้ภรรยาตายแต่ถึงวันนั้นเนี่ยฉันจะให้อาหารเธอไปภรรยาของฉันเนี่ยก็จะตายอยู่ดีเพราะงั้นเนี่ยฉันจะไม่ทิ้งเธอไว้ให้ประวัติศาสตร์เนี่ยมันซ้ำรอยแต่ตอนนี้เนี่ยเราเดินทางไปกระสวยไม่ได้เพราะฮีเลียมที่ใช้ขับเคลื่อนเนี่ยมันไม่พอ ฝ่ายแซมที่ได้ฟังนะครับก็เลยตอบไมก้ากลับไปว่า ฉันรู้ว่าจะหาฮีเลียมได้จากที่ไหนแต่มันเนี่ยอยู่ไกลมากเราเนี่ยจำเป็นต้องนอนค้างคืนที่นั่น และในวันต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปเอาฮีเลียมด้วยกันผ่านเศษซากเมืองร้างที่ไร้สิ่งมีชีวิตแล้วก็เต็มไปด้วยหมอกพิษหนาแน่นอยู่แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถเอาถังฮีเลียมมาได้สำเร็จอย่างที่ต้องการครับซึ่งในคืนนี้พวกเขาเนี่ยก็ต้องนอนทั้งชุดป้องกันแล้วก็สวมหน้ากากในร้านอาหารแห่งหนึ่ง และหลังจากนั้นไมก้าเนี่ยก็ได้เอาบอลลูนลงมาเติมฮีเลียมที่ลานกว้างด้านล่างไม่นานนักแซมเนี่ยก็ได้ขอตัวไปยังพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่เธอเนี่ยอยากไปตั้งแต่แรก และเมื่อไปถึงนะครับแซมเนี่ยก็ได้เจอกับภาพวาดของเฮเลนที่เธอเนี่ยอยากเห็นจนได้แต่เธอเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจความหมายของรูปนี้อยู่ดีแต่แล้วจู่ๆไมก้าเนี่ยก็ได้เดินมาหาเพื่อตามเธอเนี่ยไปขึ้นบอลลูนก่อนจะออกเดินทางไปด้วยกันซึ่งไมก้าเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องของเฮเลนให้แซมได้ฟังอย่างลึกซึ้งแต่แซมเนี่ยก็ยังมองไม่ออกว่ารูปนี้เนี่ยไม่ใช่การล่มสลายแต่มันเนี่ยเป็นการเริ่มใหม่เพราะอย่างตอนนี้นะครับที่ทุกคนมองมาที่โลกที่เห็นแต่ความตายเธอเนี่ยกลับมองหาชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ ต่อจากนั้นนะครับฝ่ายแซมเนี่ยก็เลยบอกไมก้าว่า ฉันจะอยู่ที่นี่ฉันจะไม่ไปลอยเคว้งในอวกาศเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ทันใดนั้นเองเสียงสัญญาณเตือนถังออกซิเจนกำลังจะหมดก็ได้ดังขึ้นไมก้าเนี่ยก็เลยยื่นถังออกซิเจนให้แซมเปลี่ยนก่อนจะเดินจากไปเพราะเขารู้ว่าไม่สามารถโน้มน้าวให้แซมเนี่ยไปด้วยกันได้แล้วครับ แต่ทว่าในตอนนั้นเองแซมเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนถังออกซิเจนใหม่แล้วก็ดึงดันที่จะไม่เปลี่ยนมันทำให้ไมก้าเนี่ยพยายามเปลี่ยนถังออกซิเจนให้กับแซมจนเขาเนี่ยคิดจะถอดหน้ากากของตัวเองออกให้แซมได้ใส่ทำให้แซมเนี่ยดึงหน้ากากของตัวเองออกแล้วก็ใส่ให้กับไมก้าแทนแต่ก็ดูเหมือนว่าแซมเนี่ยจะไม่เป็นอะไรเลยเธอเนี่ยกลับหายใจได้ท่ามกลางมลพิษหนาแน่นซะอย่างนั้น และหลังจากนั้นไมก้าเนี่ยก็เลยออกเดินทางไปขึ้นกระสวยอวกาศเพียงลำพัง และต่อจากนั้นนะครับวันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นไปแซมเนี่ยก็ได้ยืนอยู่ท่ามกลางหมอกพิษบนชายทะเลแห่งหนึ่งโดยที่เธอเนี่ยไม่ต้องสวมหน้ากากออกซิเจนอีกต่อไปแล้วและไม่นานนักจู่ๆเนี่ยก็ได้มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาหาเธอซึ่งนี่เนี่ยครับก็เป็นลูกของเธอกับไมก้านั่นเองแล้วลูกของเธอเองเนี่ยก็มีชีวิตอยู่ได้ท่ามกลางหมอกพิษนี้เหมือนกันกับเธอครับก่อนที่หนังเนี่ยจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง io last on earth ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าถ้าหากใครเนี่ยที่ไม่ชอบหนังดำเนินเรื่องยืดๆแล้วก็ไม่หวือหวาเนี่ยไม่แนะนำให้ดูนะครับหนังเนี่ยค่อนข้างเปื่อยๆเลยทีเดียวแต่ก็ให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างเหมือนกันอย่างการที่โลกเนี่ยเต็มไปด้วยหมอกพิษก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าจะเกิดจากฝีมือของมนุษย์อย่างเราๆเองนะครับหรืออย่างที่แซมเนี่ยพยายามทดลองต่างๆนานาจนร่างกายของเธอเนี่ยปรับเปลี่ยนแล้วก็อาศัยอยู่บนโลกได้ถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วยหมอกพิษก็ตาม และมันนะครับก็สื่อถึงว่าทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยย่อมเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายไปตามสิ่งแวดล้อมที่อยู่ครับเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ต่อนั่นเองและเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ สี่จุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับส่วน iwannatell score เนี่ยผมก็ขอให้เป็นสักที่ หก เต็ม สิบ คะแนนละกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือที่ตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม Facebook กันแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้ผมสปอยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์กลุ่มด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วให้วอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ